สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Olympus OM1 นะ ตัวนี้เป็นรหัส 995 นะครับ 955 สินี่นะ ตัวเนี้ย ตัวกล้องทำงานมาตามปกติเลยนะครับ อันนี้ผมจะ test ให้ดู Speed Shutter 1 Speed Shutter B Speed Shutter 1000แลจะดูปกติใช่ไหมฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอามา test speed shutter ให้ดูนะว่า speed shutter 1000เนี่ยมันเปิดเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นผมจะให้ดูตัวม่านก่อนนะเนี่ย ตัวม่านเนี่ยมันจะสังเกตถ้าดูสะท้อนแสงเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่เรียบนะครับ ลองขึ้น แบบเนี้ยมันเรียบ อันนี้คือไม่เรียบ ก็ แจ้งไว้นะครับ บางทีเนี่ยอาการนี้มันเกิดจากอาการที่ม่านมันเสื่อมสภาพนะ แต่เดี๋ยวลองเช็คดูอีกทีนึงก่อน โอเค ทีนี้เราไปดู speed shutter กันว่า speed shutter 1000 เนี่ยกับ 500 เนี่ยมันเปิดเท่าไหร่ ทีนี้มา test speed shutter กันนะครับ ทีนี้ ผมจะเริ่ม test ตั้งแต่ speed 500 กับ 1,000 นะ 500 ปุ๊บ เห็นไหม500 ได้ประมาณ 270 มา test speed 1000ปรับไปที่ speed 1000แล้วนะครับ ตรงนี้นะ ได้ประมาณ 340 ได้ประมาณ 300 นั่นแหละ ตัวนี้ม่านเปิดเต็มนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดไม่เต็มเนี่ย มันจะขึ้นตรงนี้ว่า error ตรงนี้มันจะมีค่าบอกนะครับว่าม่าน 1 เปิด กี่วิ ม่าน 2 เปิดกี่วิ เป็นหน่วยเป็น millisec นะ ตรงนี้ผมไม่อธิบายแล้วกัน ให้ดูว่า speed 1000 เนี่ย เปิดที่ 300 ทีนี้มาดูหลังจากที่ผมทำการ CLA และปรับตั้งชัตเตอร์แล้วนะ งั้นเดี๋ยวไปชมตอนที่ผมปรับตั้งจูนเสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีครับหลังจากที่ผมปรับตั้งชัตเตอร์ไปแล้วนะครับ จะมา test speed shutter ให้ดูตอนแรกเนี่ย speed 1000 เนี่ยนะนี่นะ speed 1000 นะ มันเปิดที่ 300 ตอนนี้ เปิดที่ประมาณ1,000 กว่านะครับ อันนี้ก็คือ ได้ค่ามากเกินไปนะ แต่คือ เดี๋ยว อีกสักวันสองวันเนี่ย ผมจะมา test อีกที เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ม่านชัตเตอร์เนี่ยพอตั้งไปมันจะมีช่วงที่มันหย่อนกลับคืนมาอีกนะ อันนี้ก็เอามา test ให้ดูเฉยๆนะครับว่าคุณจะได้ speed มากกว่า 300 แน่นอน เนี่ยเห็นไหมบางครั้งก็พัน ได้อยู่ประมาณ 900 ถึง 1,300 เนี่ยแหละ นะตอนนี้นะที่ผม test เจอ ประมาณ 1,100 ละ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่ speed shutter 500 speed shutter 500 ปรับไปแล้วนะครับ ได้ประมาณ 580 ตอนแรกเนี่ยได้ประมาณ 200 ใช่ไหม ได้ประมาณ 500 ประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่ต้องปรับตั้งม่านชัตเตอร์นะ โอเค
สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Olympus OM1 รหัส 955 ตัวนี้ที่ลูกค้าแจ้ง CLA มานะครับ แล้วผมก็ test speed shutter ให้ดูแล้วนะว่า speed shutter 1000เนี่ยเปิดที่มาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ 500เนี่ยเปิดประมาณที่เท่าไหร่ แล้วก็วิดีโอนี้ผมจะ test แค่การทำงานเบื้องต้นของตัวกล้องนะครับ เริ่มต้นเลย อันนี้ตัวล็อกกระจกนะครับ ต่อมา test เจ้าตัว timer ขึ้นชัตเตอร์แล้ว ขึ้น timer แล้วกดตรงนี้นะครับ timer วิ่งตามปกตินะ Timer ทำงาน แล้วก็ตัวปรับ ISO เนี่ย กดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็หมุน ตัวนี้วัดแสงทำงานอยู่นะครับ ต่อมาผมจะ test เจ้าตัว นับฟิล์ม ตอนนี้อยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 นับฟิล์มทำงานนะครับ restart โดยการเปิดฝาหลัง ปุ๊บ กลับมาที่ S เหมือนเดิม ภายในล้างทำความสะอาดไปให้แล้วนะ บุกันแสงใหม่ให้ไปแล้ว ตัวม่านเนี่ยตอนแรกเนี่ยฝั่งด้านบนเนี่ยมันย่นนะครับ เพราะว่า เชือกมันตกรางนะ ตามวิดีโอที่ผมถ่ายให้ดู ทีนี้มันจะมาย่นตรงด้านล่างเนี่ยหน่อยนึงนะครับ ผมไม่อยากตั้งให้มันตึงนะ เพราะว่าตั้งตึงเนี่ยก็ เวลาขึ้นชัตเตอร์มันจะขึ้นยาก แล้วก็เสี่ยงต่อการที่ม่านเนี่ยมันจะขาดนะครับ อ่ะมา test Speed Shutter B 1 Speed Shutter 1 นะครับ ต่อไปเป็น 2 4 8 15 30 60 125 250 500 และ 1,000 Speed Shutter สูงๆ มองในวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ เพราะว่า frame rate ของวิดีโอเนี่ยมันจับภาพไม่ทันนะ แต่ตัวนี้ผมก็ test speed shutter ให้ดูไปละ speed 1000เปิดที่ประมาณ 900 ถึง 1,001 จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อมา น้ำเต้ยน้ำเต้ยตอนนี้ล็อกอยู่ ถ้าต้องการให้มันหมุนต้องกดไปที่ reload ตัว R นะครับ หมุนได้ตามปกติ อื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ test ละ ตัววัดแสงทำงานนะครับ ผมไม่ test ให้ดูนะ โอเค ตัวกล้องทำงานเต็มระบบ ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ